ก่อนจะมาเป็น บะเต็ง สูตร พิเศษ เดี๋ยวเราคอยดูที่มาของมันนะฮะว่า มันเริ่มจากอะไรไม่ยุ่งยากฮะทำง่ายๆ นี่ผมเอาหมู จากร้านหมูกระทะมาทำเป็นสามชั้นสไลด์ หลังจากเราหั่นหมูเสร็จไว้นะครับ เราก็จะแยกหมูไว้ก่อนแล้วเราจะเตรียมเครื่องก่อน ยิ่งหั่นชิ้นหมูบางๆน้ำ เอ่อเครื่องหมักเราก็จะเข้าเนื้อ เราจะมีเห็ดหอมนะฮะเราจะซอยเห็ดหอมผัดรวมกับ หมูบะเต็ง หั่นเห็ดหอมแล้วก็แยกไว้ก่อนครับ เตรียมน้ำตาลปี๊บ สักสองถึงสามช้อนโต๊ะ ตำเครื่องปรุงนะครับ พริกไทยขาวพริกไทยดำรากผักชีแล้วก็กระเทียม ตำให้ละเอียดเลยครับ เสร็จแล้วเราก็แยก สามเกลือเราไปก่อน เราจะผัดรวมกับเครื่องพะโล้นะฮะ ก็จะมีอบเชยกับ เฝยกั๊ก ผัดเห็ดหอม ให้สุกไว้ก่อน พอเห็ดหอมสุกนะฮะเราก็จะแยก ไว้ เอ่อเราจะทอดกุ้งแห้งนะฮะ เป็นส่วนผสมในการผัดด้วย ทอดกุ้งแห้งด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอ กุ้งแห้งเหลืองหอม เราก็จะแยกเก็บไว้ เราจะรวน หมูให้สุกไว้ก่อนนะครับ ไฟกลางๆนะครับ คราวนี้ถึงขั้นตอนการผัดแล้วฮะ เราก็เอาเครื่องสามเกลอของเรานะฮะ ลงไปผัดให้หอมก่อน ไฟก่อนกลางๆนะฮะ อย่าไฟแรง เดี๋ยวจะไหม้นะครับ พอผัดได้ที่จนหอมแล้วนะฮะเราก็ลงกุ้งแห้ง กับเห็ดหอม ผัดให้เข้าเครื่องก่อนฮะ ตรงนี้ก็ปรุงด้วยซอสซีอิ๊วขาว นะฮะ สักสองสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยฮะ สักสองช้อนโต๊ะ อ่าน้ำตาลปี๊บ คือถ้ามันผัดแล้วมันแห้งไปนะฮะเราก็เติมน้ำไปได้ฮะ สักครึ่งแก้วหรือแก้วหนึ่ง แล้วแต่ฮะบางคนชอบแบบ บะเต็งที่ออกมาแล้วน้ำเยอะๆก็ได้ ก็ใส่น้ำเยอะ เสร็จแล้วพอผัดจนหอมนะฮะเราก็เอา สามชั้นที่เรา ทำให้สุกแล้ว ลงมาผัดอีกรอบหนึ่ง ครับ ตรงนี้ใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปด้วยนะครับ ปวยกั๊กกับอบเชย รวมทั้งผงพะโล้ด้วยนะฮะ กลิ่นมันจะมีความเป็นเครื่องเทศพะโล้นิดๆ พอมันเริ่มหอมแล้วนะฮะเราก็ เติมขาดไม่ได้ฮะซีอิ๊วดำ คราวนี้จะเอาเข้มไม่เข้มขนาดไหนแล้วแต่ชอบนะฮะ อย่างผมรู้สึกว่ามัน สีไม่พอ เติมอีกฮะเราก็เติมอีก ผัดอ่อนๆนะค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ผัดจนน้ำแห้งนะฮะ แล้วเราก็ มาเตรียม รับประทานกันได้เลยครับ โดยอาจจะโรย ด้วยใบขึ้นช่ายหรือ ผักชีนะฮะ แล้วก็ กระเทียมเจียวทอดนะครับ จะกินกับข้าวต้ม หรือจะกินกับข้าวสวยแล้วแต่ชอบเลยครับ น่ากินไหมครับ ลองทำดูครับ สวัสดีครับ